ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดปล่อยตัว ว่ายน้ำในประเภท มาตรฐานนะครับ Olympic Distance นะครับ ซึ่งจะต้องขึ้นเรือ เปิดหัวนะครับ มาปล่อยตัวบริเวณจุดนี้ ซึ่ง การปล่อยตัวนะครับ การออกตัวของนักว่ายน้ำ จะต้องกระโดดลงจากหัวแรมของเรือ
ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัดภาพมาที่นี่นะคะ การปล่อยตัวนะคะ ความสูงนะคะ ประมาณ 2 เมตรใช่ไหมคะ
ครับ ความสูงนี่อยู่ประมาณ 2 เมตร เพราะฉะนั้น ให้ นักกีฬาที่จะต้องว่ายน้ำในระยะนี้นะครับ ก็ทำการบ้านมาให้เรียบร้อยนะครับ โดยเฉพาะการฝึกการกระโดดลงไป จากแรมของหัวเรือ ซึ่งค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ จากที่เราเคย แข่งขันกันมาเนี่ยนะครับ ก็ผมว่าตรงนี้นะครับสูงที่สุดตั้งแต่เคยแข่งขันมานะครับ ก็ให้ เตรียมตัวมาให้ดีนะครับ เราจะได้สนุกแล้วก็ปลอดภัยจากการ ว่ายน้ำ นะครับ